ก็วันนี้นะคะก็เป็นการจัดอบรมปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับงานรับน้องขึ้นดอยที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายนของปี 2568 เป็นการอบรมให้กับนักศึกษาแพทย์ปี 5 ค่ะ ฐานของเรานะคะมีทั้งหมด 4 ฐานนะคะ ประกอบไปด้วยฐานการ CPR นะคะแล้วก็การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานค่ะ ฐานการช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ แล้วก็การทำแผล การห้ามเลือดนะคะ แล้วก็การยกเคลื่อนย้ายค่ะ นอกจากนี้เรายังมีความร่วมมือจากอาจารย์ภาควิชากายภาพนะคะ มาช่วยในฐานเรื่องของการยืดเหยียด แล้วก็แก้ภาวะตะคริวค่ะ แล้วก็ฐานสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องของการดูแลภาวะเพลียแดดนะคะ จากความร้อนนะคะ อยากจะฝากถึงทุกคนนะคะสำหรับงานรับน้องขึ้นดอยปีนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเตรียมสุขภาพร่างกายให้พร้อมนะคะสำหรับงานวันจริงนะคะ ส่วนทีมแพทย์ของพวกเราเนี่ยก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะคะ เพื่อดูแลทุกคนในงานค่ะ